อ่ะ อ่ะมาลองดูฝีมือลูกช่างพงครับวันนี้ เอาเล็งดีๆ
อาจจะว่าวไปหน่อย
ไม่โดน
แต่ว่า
เอา
ตัวคนในเกมมันใหญ่เกินไป
อ่ะ เล็งดีๆนิ่งๆ ได้ยัง
ได้
เอาเลย โอ้โหเป็นไงครับฝีมือลูกช่างพง
หมดแล้วใช่ไหม
<laughs> มาลูกช่างพงนี่แหละ
เห็นหน้าหรือเปล่า
อืม เอาเล็งดีๆจัดเลย อืม
เฮ้ยเมื่อกี้มันระหว่างช่อง
โดน เหรอ
ระหว่างช่องกลางสองตัว
ระหว่างช่องเหรอ
เออระหว่างช่องเลย
ดูดิ ช่างพงจะยิงโดนเหมือนลูกช่างพงไหม
มาดูกันนะครับ
ด้านบนนะ
ข้อข้อของผม สามสองหนึ่ง
เอายิงแต่ตรงบน
โดน
มาลูกช่างมาลองดิลูกช่าง
อาจจะไม่เก่งมากแต่ว่า
อ่าต้องดูในในอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่นะครับไม่ใช่ให้เด็กมาเล่นเองนะครับอันนี้ก็คือ อ่ะ นิ่งๆ ไม่โดน
อ๋อผมว่าแล้ว
เอาไหมเอาไหมอีกทีอีกทีไหม
มันสั่นมันสั่นอย่างนี้ป่ะมันสั่นแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ
ฮะ มันสั่นเหรอ
มันสั่นเล็กๆน้อยๆอ่ะ มือนิ่งนะแต่ว่ามันสั่นเล็กๆน้อยๆอ่ะ
อืม
เข้าใจแล้ว ทำไมมันสั่น ว่า
อืม
พ่อหนูเข้าใจแล้วทำไมหนูสั่น
ทำไม
มือหนูมันสั่น
เหรอมือหนูมันสั่นนะเดี๋ยวพ่อจับช่วยมา
เพราะว่ามันหนักเกินไป
อ๋อมา
มือมันเลยสั่น
เป็นไงฝีมือช่างพงโอเคไหม มา ลูกช่างพง
นะพ่อนะ
อย่างนี้ ยิง ไม่โดนเหรอ
ไหมปล่อยช่างคง
เมื่อกี้เห็นยิงโดนเอาโดนเอาเอาจริงๆไม่โดนเลยเหรอ
เป็นจริงไม่เดินแล้ว
มาดูของแท้มาดูของแท้
เดี๋ยวคอยดู ตาพ่อแล้วครับ
ฮะ
ตาพ่อแล้ว
เออตาพ่อยิงแล้วนะ
สาม สามสองหนึ่ง
ตัดต่อไหมหรือฝีมือล้วนๆฝีมือไหม
อ๋อผมว่า ผมว่า
อ่ะให้ยิงอีกนิดนึง
พ่อพ่อเป็นหนึ่งนะ
ฮะ
ด้านล่างเหมือนจะยิงง่ายสุดแต่เป็นตัวที่ยากสุด
เหรอ เหรอ
แต่พอด้านบนดันเป็นตัวที่ยิงง่ายสุดแล้ว
เหรอ
แต่ตอนแรกพอตัวด้านบนน่ะเป็นตัวที่ยากสุดแล้วตอนนั้นน่ะตอนนี้ตัวด้าน
ใช่เหรอ
ตัวด้านล่างเป็นตัวที่ยากที่สุดแล้วมันยิงไม่โดนเลย
อ่าเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมไม่ยอมไม่ยอม
มาด้านบนก็ได้
มันบนเลยเหรอ ยิง ยังไม่โดน
อ๋อ พ่อ
ฮะ
ไปแล้วไปไปที่ใครความจริงเหมือนหนูตรงแต่ว่าเหมือนพ่อขยับไปอีกนิดนิดหน่อยหน่อย
ฮะ เหรอเอาเป็นที่พ่ออีกอ่ะ
นี่พ่อพ่อเลยนะพ่อพ่อครับมันลิงมาอย่างเงี้ยพ่อ
ฮะ เหรอมานี่มา
นี่พ่อมันลิงไปตรงนู้นน่ะ
อ๋ออ่ะ
ตรงช่อง
อ่ะจับเองเลยจับเองเลย จับเองเลย นิ่งๆเลย เออ เกือบเกือบ ดูนี่อีกทีไหมจะฟุกไหม
ไม่รู้หนูไม่ฟุกหรอก
พ่อจะฟุกไหมพ่อ
แค่โดนสองอ่ะแค่โดนสองก็ฟุกแล้ว
อ่าพ่อจะฟุกไหม
ถ้าฟุกจริงต้องยิงโดนสอง สามสอง สาม สองหนึ่ง โดน
ฝีมือไหม
แต่พ่อไม่ฟุกเท่ากับหนูตอนนั้น
ฮะ นะ
ที่ยิงโดนเอารัวเลย
อ่ะให้ลองอีกลูกหนึ่ง ไหนอีกลูกหนึ่ง
เป็นขอทางให้เสร็จ
อืม โอ้โหต้องออกกำลังกายก่อน ออกกำลังแขนก่อนนะ ยิงกระป๋องล่างนี่ก็ได้อ่ะเยอะๆมันต้องโดนสักกระป๋องแล้วนะ นี่นี่ฝีมือลูกช่างพง ไม่ธรรมดามา เอาอีกทีอีกทีดิอีกที อีกทีอีกที ฟุกหรือฝีมือเมื่อกี้ ฮะ
ไม่รู้ว่าฟุก
ฟุกหรือฝีมือ
ฟุกเลยนะ
เล็งดีๆ
อ๋อ
อืม
ว่าอะไรพ่อ
ฮะ
มันต้องยิงมันต้องเล็งจากด้านล่าง
เหรอ
ด้านล่างพ่อ
ฮะ
เมื่อกี้เราเล็งจากด้านล่างไหม
อืม
แล้วคือเหมือนมันโดนอ่ะ
ครับ
มันโดนด้านล่างมันโดนด้านล่างกระป๋อง
อืม
มันเลย เข้าใจแล้วเข้าใจสูตรแล้ว
เป็นไง เป็นไง
อ่ะสงสัยตอนนั้นฟุก
ฮะ นะตอนนั้นฟุกอ่ะ
ตอนนี้พ่อก็ฟุกเหมือนกัน
ฮะโอ้โห
เดี๋ยวพ่อก็ฟุก
ยิงโดนขนาดนี้ยังมาฟุกอีกเหรอ
อ่ะ
ฮะ
ไม่รู้หนูฟุกมา
โดนขนาดนี้ยังว่าพ่อฟุกอีกเหรอ เอาไหมเอาไหมอีกที
ไม่โดน
ฮะ
ไม่โดนหรอก
ฟุกอีกไหม
ไม่โดนหรอกเดี๋ยวผมจะลองจับอย่างนี้ดู
อืม
ไอ้เตอร์ เดี๋ยว
โอเคสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ มีหลายรุ่นหลายราคานะครับเป็นปืนหนังสติ๊ก แบบสั้นๆแบบนี้ก็มีนะครับ นะฮะ
สงสัยความฟุกมันจะ
ไหนลองตัวสั้นนะ
อ๋อพ่อรู้แล้วค่ะรู้แล้วพ่ออ๋อเหมือนถ่ายคลิปแล้วหนูแบบ มันโดนกดดันแล้วผมมันยิงไม่โดนเลยอ่ะ
ละกดดันตอนไม่ถ่ายคลิปไปยิงโดนใช่ไหม
อืม
ถ่ายคลิปแล้วกดดันต้องฝึกหนูต้องฝึก
มันกด มันกดดัน
นะครับตัวนี้ รุ่นนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับราคารวมจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับแบบนี้เลยนะครับ ความแม่นยำจะน้อยนะครับปืนยิงหนังสติ๊กความแม่นยำน้อยมาก อยู่ที่ฝีมือคนยิงนะครับตัวนี้เปลี่ยนใส่ท้ายยาวได้นะครับผม
นี่แบบนี้ แบบนี้
มือผมค่อนข้างสั่นนะครับยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ฮะ
แบบนี้ แบบนี้
แบบนี้เหรอ
แบบท้ายแบบนี้
อ๋อแบบนี้ท้ายแบบนี้จะถอดประกอบได้นะท้ายแบบนี้ อ่าตัวนี้อยู่ที่ พันหกนะครับตัวนี้ พันหกร้อยบาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับแบบนี้เลยนะครับ เป็นหนังสติ๊กนะครับ ถ้ารุ่นสั้นแบบนี้ก็คือ หนึ่งพัน บาทนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ
ดูจากที
ไม่รับประกันความแม่นยำนะครับความแม่นยำอยู่ที่ฝีมือคนยิง
นี่นี่
เพราะว่าปืนนี้ค่อนข้างจะยิงยาก
พ่อดูนี่นะพ่อ พ่อดูนี่นะพ่อ
แต่ระวัง นะครับ
เรื่องไม่ใช่หลักการพิสูจน์
ตัวนี้ สามารถถอดเปลี่ยนใส่ตัวท้ายยาวได้นะครับเดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับผม
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ใช่
อืม ช่วยกันขายของ
ว่าตัวนี้โฆษณาแล้ว
เดี๋ยว ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไม่เอาตัวนี้อย่าเพิ่งตัวนี้ยังไม่เสร็จตัวนี้นะสามารถเปลี่ยนใส่ท้ายยาวได้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับ เห็นพ่อไหมมันอยู่ในจอ
เห็น
เห็นเนาะ นี่นะฮะเราถอดน็อตสองตัวนะครับ
ถอดได้สองตัวครับ
โอเค ว่าไงผู้กำกับ นี่แหละครับ
ถอดน็อตออกมาก็ก็สามารถถอดตัวนั้นได้
อ่าถอดตัวนี้
แล้วเราก็จะสามารถเอาตัวนั้นมาติดแทนได้
ใช่ใส่ตัวยาวได้ใช่ไหม
ใช่
โอเคแบบนี้เลย อืมสมเป็นลูกช่าง
อุ้ย
ฮะ
แมงวัน
แมงวันเหรอ เนี่ย เปลี่ยนน็อตสองตัวนะครับก็สามารถเปลี่ยนใส่ท้ายตัวนี้ได้เลยนะครับผม ตัวนี้ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับตัวนี้ ราคารวมจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเน้นย้ำว่าจัดรวมจัดส่งเก็บเงินปลายทาง มีลูกแถมไปหนึ่งขวดนะครับผม การบรรจุลูกนะครับลูกที่ผมใช้คือลูกแปดมิลนะครับลูกปืนจักรยาน ถ้าลูกสิบสองมิลจะแม่นกว่านี้นะครับเป็นลูกดินนะครับซื้อได้ได้ใน Lazada นะครับ ก็
ก็
เวลาบรรจุลูกนะครับถ้าต้องการแรงๆก็ ย่นสายยางเข้าไปอีกหรือว่าเพิ่มแรงดึงสายยางได้นะครับ
ก็ พ่อตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ส่วนแบบสไลด์นะครับต้นทุนมันค่อนข้างจะสูงนะครับก็มีนะครับแต่ว่าถ้าแบบสไลด์ก็เพิ่มอีกห้าร้อยอะครับห้าหกร้อยเพราะว่าเฉพาะชุดสไลด์หรือว่าในก็ราคาห้าหกร้อยขึ้นแล้วนะครับผม
พ่อพ่อ
ครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมตัวนี้
อ๋ออยากเสร็จแล้ว นะครับเราเปลี่ยนท้ายใส่ตัวนี้ได้นะครับ
ตัวนี้นะ หรือว่าจะเปลี่ยนท้ายแบบนี้ก็ได้ เห็นไหม
นี่ฮะเปลี่ยนท้ายได้
โดนโดนโดนคน เนี่ยพ่อ
ตัวนี้
เพราะว่าเป็น
หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางเป็นรางอลูมิเนียมนะครับ เป็นยางพม่านะครับตัวนี้ มียางแบบพร้อมใช้อย่างนี้เลยนะครับ
พ่อพ่อเอาตัวนี้ขึ้นมา พ่อเอาตัวนี้ขึ้นมา
อ่า
ตัวนี้ขึ้นมาพ่อแม่พ่อเอาตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็บอกว่า
นะ
มันสามารถมันสามารถใช้ท้ายต่อได้
อ่าใช้ท้ายต่อได้เหมือนกันตัวนี้เลยนะลูกใช่
อ่าอ่าอ่า อ่าถอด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 
ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับเราสามารถถอดเปลี่ยนท้ายได้นะครับ
ใช่
เนี่ยฮะถอดท้ายตัวนี้ออกให้เป็นท้ายสั้นได้นะครับ ถอดน็อตแค่สองตัวนะครับ ตัวนี้ท้ายรุ่นนี้ทุกรุ่นนะครับสามารถที่จะไปใส่กับท้าย ปืนยิงปลาได้นะครับผม ปืนยิงหนูยิงปลาที่ผมทำไปได้นะครับใส่กันได้หมดนะครับ เนี่ยครับใส่แบบนี้ได้เลยนะครับ
เอาตัวนี้ไปใช้เอาตัวนี้ไปใช้ เอาตัวนี้ไปใช้
เนี่ย
เอาเอาตัวนี้ไปใส่
ถอดท้ายแบบนี้ก็เท่ๆเลยนะครับ อ่าถ้าท่านใดมีท้ายมีรางอยู่แล้วก็สามารถซื้อเฉพาะชุดนี้ไปใส่ได้นะครับที่ รางยิงหนูปืนยิงหนูยิงปลาที่ซื้อจากผมไปนะครับ
พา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  พา
อ่าตัวนี้นะครับอยู่ที่พันหกนะครับผม รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับรุ่นนี้นะครับมีท้ายให้ด้วยนะครับผม ถ้าไม่เอาท้ายก็ พันห้าแล้วกันครับผมตัวนี้ จะทำสีค่อนข้างยากนะครับตัวนี้ราคาเลยค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ หลักการยิงเหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับ
ตัวนี้นะ
เท่ๆเลย
นี่ตัวนี้
อ่าลบแป๊บนึงลูก
ถ้าคุณถ้าอยากจะแบบมีท้ายต่อก็
อ๋อ อ๋ออยากมีท้ายต่อก็ใส่ได้เลยโอเคใช่
ก็น็อตเสียบ
โอ้ลูกช่าง
โอเค เริ่มเริ่มเริ่ม
ไม่โดนโอเค
จะใส่ท้ายหรือไม่ใส่ท้ายก็ได้
เนี่ย ใช่จะใส่ท้ายหรือไม่ใส่ท้ายก็ได้นะครับเวลาเรายิง เนี่ยนะครับ อ่ะไหนปืนยิงปลามาไหนลูกโอเค นะครับถ้าเป็นปืนยิงหนูยิงปลาก็แบบนี้ได้เลยนะครับ อ่าแบบรางสั้นๆแบบนี้ก็มีนะครับแบบ หนูสันตอกเอาเท่ๆเป็นสายเก็บนะครับตัวนี้
หรือว่า
งานโชว์ได้เลยนะครับตัวนี้ สไตล์ไม่เหมือนใครนะครับ
หรือว่า
สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้ตามข้างล่างหน้าจอเนี่ยนะครับเบอร์โทร
หรือว่าจะเป็นตัวนี้ผมของ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ก็ได้
ไอ ดี ไลน์ นะครับ
ว่าจะเป็นตัวนี้ก็ได้
อืมแบบนี้ก็ได้
เท่เหมือนกัน
มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ
เท่เหมือนกัน
ส่วนหนังสติ๊กก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน นะครับ แต่ว่าไม่รับประกันความแม่นยำนะครับ ความแม่นยำถือว่าต่ำมากนะครับปืนหนังสติ๊ก
อย่าไปว่าช่างพงนะ ถ้าคุณไม่แม่นก็นั่นแหละ อย่าว่าช่างพงถ้าปุ่มมันไม่แม่น
ว่าปืนหนังสติ๊กผมเอาตรงเลยบอกยิงแม่นยากมากต้องใช้ ความชำนาญต้องใช้การฝึกฝนพอสมควรนะครับ ในการยิงนะฮะ มันเล็งยากนะครับ มันไม่ได้เล็งตามลำกล้องนะครับ เราไม่รู้ว่ายิงออกไปเนี่ยไม่รู้กระสุนมันออกไปทางไหนนะครับ ยิงแทบไม่โดนบางทีนะครับ โอเคนะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ยังไงบ้างฝากติดตามช่องด้วย
ฝากติดตามช่อง
ช่องอะไร ช่างพงปืนยิงปลาผายิงหนู
ช่างพงปุงยีปลาไข่หนู
อันนี้ห้าขอบคุณครับขอบคุณครับดิ ลูกช่าง
ขอบคุณครับ
ตรงนี้ดิเห็นกล้องไหม ขอบคุณครับฝากติดตามคุณพ่อด้วยนะครับ
ขอบคุณครับฝากติดตาม ช่อง ช่างพงของผมด้วยนะคะ
โอเค
พ่อนัดไปไหน
ฮะ
นัดไปไหน
อืม
นัดนัด อ่า
น่า
อืมฟุกขนาดครับพี่น้อง
ฟุกฟุก โอ้
อืม
ดูครับคนฟุก คนเจ้า
อ่าโซ่ปืนด้วย
ว่าว่าว่าเสี้ยนหนังกระติกจังไง
อืม
เห็นเยอะสายไปนะอ่อนพวดเอามันปิ้งปิ้งเห็นไหม
เออ
อ้าว พอดีชื่อด้วยเนาะอ่อนๆเนาะ
อยู่น้ำคนยิงครับอยู่น้ำคนยิง
ลองดูพุทธแถวอยู่อ่ะ จ้า
อื ม
คืออยู่สัญญาเข้าเครือเข้าเครือได้ฮะ
โอ
โอ้โห โอ้
้
โห
โอ้
เอาบ่ถึงบ่ถึงอันสุดท้ายชาววัด
โอ้
เด่นแล้ว
มาถึกเศร้าบาทนั่นวะ
บ่ถึงชาว
อ่า
เรา
วัดบ่ถึง
ถ้าถึก
ไปถึงพันหนึ่งเลยพันหนึ่งไปเลย
ชาววัด
มาถึกเนาะ
เย้
โอ้
ยังอยู่ป๋องหนึ่งยังอยู่ป๋องหนึ่ง
แจ๋วแจ๋วสู้ดู ปืนดู
ยังอยู่ป๋องหนึ่ง
โอ้ รุ่นใหม่ไฟกระพริบ
สุดท้ายสุดท้ายจบเจือพุทธ ว้าแล้ว ว้าแล้วสุดท้ายเหรอ
นี่อะไรเวลาการขอเวลาหนอกมันทันน้ำได้ก็
<laughs>
อ่า
อ้าว
อ๋อแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เจ็ดเจ็ดลูกพาลงถึง
อืมแจ๋วเลยแจ๋วเลย โอเค